ปลาหมึกกุ้งนะคะ เทลงภาชนะที่เตรียมไว้เลยค่ะ และตามด้วยในส่วนของตัวพริกป่นนะคะ ความเผ็ดนะคะสามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยนะคะ ข้าวคั่วค่ะ และก็ทำการคลุกนะคะ สวัสดีค่ะ ไลลาคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ แต่รับรองนะคะว่าได้ความอร่อยกันแบบเต็มๆคำแน่นอนค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เมนูในวันนี้ที่ laila เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนั่นคือเมนูลาบทะเลในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้วัตถุดิบหลักของไลลานะคะ จะใช้ด้วยกันอยู่สองตัวคือนั่นปลาหมึกและกุ้งสดนะคะ กุ้งสดเราก็จะทำความสะอาดโดยการปอกเปลือกลอกเส้นดำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดและก็ซาวเกลือเล็กน้อยค่ะ ปลาหมึกนะคะแล้วก็จะควักในส่วนของตัวไส้นะคะ ลอกในส่วนของตัวคราบต่างๆของตัวปลาหมึกออก แล้วก็หั่นเป็นแว่นชิ้นพอดีคำนะคะ ซาวเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อลดความคาวของตัวปลาหมึกนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ พริกแห้งนะคะ ผักชีฝรั่ง หอมแขก พริกป่น ข้าวคั่วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของเกลือป่น น้ำปลา น้ำมะนาวคั้นสด และผงปรุงรสนะคะ ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบและส่วนประกอบไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแบบนี้อย่ารอช้าเลยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ กับเมนูลาบทะเลในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำเมนูลาบทะเลกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกง่ายๆค่ะ เทเกลือลงไปในน้ำเดือดนะคะ เพื่อที่เราจะนำในส่วนของตัววัตถุดิบสองอย่างนั่นคือกุ้งและปลาหมึกลงไปลวกนะคะ เริ่มต้นเราจะลวกในส่วนของตัวปลาหมึกกันก่อนเลยนะคะ เราจะลวกปลาหมึกก่อนเลยนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ลวกปลาหมึกนะคะ ละลายกับในส่วนของตัวเกลือที่เราเทลงไปนะคะ เราจะลวกให้ตัวปลาหมึกพอสุกเลยนะคะ สังเกตได้ไงว่าปลาหมึกเราสุกมันก็จะเริ่มผงาดมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ในส่วนของตัวปลาหมึกก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราจะให้แค่พอน้ำเดือดนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกของเราพอสุกก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย เราก็จะนำมาน็อกในส่วนของตัวน้ำเย็นไว้นะคะ เพื่อให้ปลาหมึกของเรานะคะ มีความเด้งกรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยในส่วนของตัวกุ้งสดค่ะ ลงไปลวกไว้เลยนะคะ กุ้งก็เช่นเดียวกันนะคะ พอลงไปปุ๊บนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีทันทีนะคะ ความสุกนะคะสามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยบางคนจะชอบกุ้งในระดับที่แบบว่าไม่สุกมากจนเกินไปนะคะใครที่ชอบทานสุกๆก็เอาให้สุกก็ได้ค่ะแล้วแต่ผู้ทานเลยนะคะ ของไลลาก็ประมาณนี้เลยนะคะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็นำมาน็อกในส่วนของตัวน้ำเย็นไว้เช่นกันนะคะเพื่อที่จะได้คงความกรอบนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อกันเลยนะคะหลังจากที่เราได้ทำการลวกในส่วนของตัวกุ้งปลาหมึกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้เราจะมาลงมือทำลาบทะเลกันเลยดีกว่าค่ะโอเคง่ายๆนะคะเรานำในส่วนของตัวปลาหมึกกุ้งนะคะเทลงภาชนะที่เตรียมไว้เลยค่ะ และตามด้วยในส่วนของตัว พริกป่นนะคะความเผ็ดนะคะสามารถปรับได้ตามผู้ทานเลยนะคะข้าวคั่วค่ะ และก็ทำการคลุกนะคะ แล้วก็ทำการปรุงนะคะในส่วนของตัว เครื่องปรุงนะคะน้ำมะนาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลย และน้ำปลาหอมๆของเรานะคะแล้วก็ทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะไลลาฝากกดให้กำลังใจไลลานะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง lailachillchill นะคะจะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะดูสิคะหน้าตาน่าทานมากๆหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวหอมแขกซอยลงไปเลยค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ และต้นหอมซอยค่ะหลังจากนั้นก็บรรเลงคลุกเคล้าเลยนะคะ ให้นัวเลยค่ะ นี่ค่ะเพียงเท่านี้นะคะเมนูลาบทะเลในแบบฉบับของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเมนูนี้ชิวๆง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานสามารถลองทำทานดูได้เลยแต่วัตถุดิบไว้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วละค่ะยังไงวันนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ